เขาคือพระเอกโอป้ากฤษฎาบารมี และเจ้าหญิงแห่งวงการลิเกไทยในขณะนี้ พระเอกกฤษฎาบารมีและน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆหน่อยครับ ดังๆ วันนี้มาชุดคู่แบบชุดใหม่เลยนะครับ
พี่เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขา บูชา
นำรัก มาส่ง จากใจ ซื่อตรง คงคำมันที่สันวาจา
จริงนะ
รักกว่าน้ำดินและฟ้า
แน่นะ
ชายทั่วทั้งโลกา ไม่ปรารถนา ใคร กา
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน
บอกว่าอะไร
คงใจตัดความกล้าขา
ฟังนะเจ้า เขารักน้องยาวเหลือเกิน
จริงเหรอ
จะกินจะนอนจะเดิน ก็ยังคิดถึง ร่ำไป
พี่นำรักมาสู่ใช่มายามดูเพราะมีผู้ข้างใคร สามวัย
เขา กล้มมือ ดังเป็นคอย ช่วยรับรักษาใจ ให้เขา รอดตาย เถิดนา
ทำไมวันนี้เธอสวยจัง
แล้วทุกวันไม่สวยเหรอ
สวยเป็นพิเศษไง วันนี้สวยกว่าวันอื่นๆเลย ที่สวยเป็นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราใส่ชุดคู่ไง
น่ารัก
ชุดน่ะเหรอ
คนเนี้ย
เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขา บูชา
เอา รัก มาส่อง จากใจ ซื่อตรง คงคำมันที่สันวาจา รักกว่าน้ำดินและฟ้า ชายทั่วทั้งโลกา ไม่ปรารถนา ใครกา
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ ความใน ผมใจตัดความเก้อเขิน
ฟังนะเจ้า
โอ้ไม่ถึงเลย
รักยอแล้ว จะกินจะนอนจะเดินก็ยังคิดถึง ร่ำไป
พี่นำรักมาสู่ ใช่มายามดูเพราะมีผู้ข้างใคร สามวัย
เขา กลับ มา ดังเป็นไข้ ช่วยรับรักษาใจ ให้เขา รอดตายเถิดนา
ปรบมือเป็นกำลังใจเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ
สิบนิ้ว น้อมนำ จำนงเนียน ต่างธูปและเทียน กราบท่าน ขออภิวัน วอนไว้ มาฝากกันไว้ ความหวัง
สิบนิ้ว นนเนชนก
อายุสิบห้ามาเป็นสาว
หยิบ
มาใส่กระโปรง
ไว้ น้องโดนมาฝากหัวใจ ขอ ฝากเอาไว้ ความหวัง
จงรับ เป็นลูกถ้าถูกจริต ช่วยส่งเสียงกรี๊ด ดังๆ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวย
และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับดาวตลกซุปตาครับตั้นโนออนและสีฟ้าบารมีมอสปรีดา
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้นวลละอองน้องจะเนี่ยไม่ไปทำไมหันมาไกลๆดูสิกายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรอาพี่ก็คงเต็มใจอยากให้รักเราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามน้ำพองแน่ฉันมองอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง จันไม่มองแล้วจันไม่มอง ให้สักทีแล้วจันไม่มอง
อาจารย์ไม่มองกูก็ไม่ให้
ให้สักทีแล้วจันไม่มอง
อาจารย์ไม่มองกูก็ไม่ให้
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
อาจารย์ไม่มองกูก็ไม่ให้
ให้ได้แล้วจันไม่มอง
อาจารย์ไม่มองกูก็ไม่ให้
ให้สักทีแล้วจันไม่มอง
อาจารย์ไม่มองกูก็ไม่ให้
เอามึงไม่ให้กูก็ไม่เอากูไปชักว่าวคนเดียวก็ได้
โอ๊ยอะไรพี่ต้น
เราเริ่มต้นใหม่
เออทะลึ่งมาเนี่ย
เปลี่ยนเวียนไฟรักนะ อีกร้อยวัน
อะไรอ่ะ
น้องฟ้า
จะฟังใครดี
ไม่พูดแล้ว เอามาครับชักว่าวจุฬาอากาศหน้าหนาวแล้ว
เออไม่ได้นะ
เออ
โอ้ นึกว่าทะลึ่งทะเลพี่เติ้ล
วันนี้ก็เห็นท่านผู้ชมมากันเยอะเก้าอี้เต็มเลย ลงไปสอบถามมาแล้วสรุปแล้วเขาไม่ได้มาดูลิเกหรอก เขามานั่งย่อยจากโรงทานเดี๋ยวเขากลับบ้านกันแล้ว
ใช่พี่เติ้ลเอามาดูลิเกนั่นแหละพี่ โอ้วันนี้คนหนาแน่นมาก
แล้วคนแถวเนี้ยลงไปเมื่อกี้นี้ไปเก็บเอ่อบริจาคใช่ไหมทางวัดนะร่วมทำบุญก็พอลงไปก็รู้ได้อย่างหนึ่ง
ทำไมพี่
คนที่นี่ส่วนใหญ่พกแต่แบงค์ย่อยเนาะ
วัดไหว
แบงค์
ใจ
เฮ้ยอะไร
ผู้ชายเสียงไข่วะต้น อายเพื่อนอายแม่อาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณด้อมโนออนที่น่ารักนะขอบคุณครับ ใครมาร้องลิเกอยู่หลังโรงวะ
เออเสียงใครวะ
สัญญามันแทรกไง
โล
แม่เบนนะคะ
สัญญาณมันแทรกนะขออภัยด้วยนะครับ
ก็
จ้าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่ มอบให้นะครับก็ร่วมส่งท้ายสำหรับคืนนี้นะครับ
นะคะ
คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของงานแล้วนะครับ
ขอบคุณพี่แม่พี่ฝ้ายด้วยนะคะ
ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆสถานที่นะครับที่ ติดตามมาชมมาเชียร์นะครับ
ครับผม ลงไปข้างล่างก็ดีเหมือนกันนะนานๆทีจะลงไป
ทำไมอ่ะ
เอาลงไปเมื่อกี้กูไปล้วงกระเป๋าเขาได้มาสี่พันกว่าบาท
โอ้
อะ
โตพี่ต้น
ครับ
ลิเกหรือมิจฉาชีพพี่ขาย
ครับขอบคุณ น้องนุ่นครับ
เขาให้ไปเรี่ยรายลงไปล้วงกระเป๋าคนดูซะอย่าง
ขอบคุณครับคุณแม่
ก็ว่าทำไมยอดกฐินเยอะเหลือเกิน
เออ
ขอบคุณครับ
มาครับแล้วนี่วันนี้ดีเขามีโรงทานมาแจกลิเก
ใช่
กูก็ไปเลยโรงทาน
ขอบคุณมาม่าครับ
ทำไมพี่
ไปตั้งแต่ห้าโมง
อ่ะ
พอไปถึงปุ๊บเขาพูดเลย
ว่า
ว่า
ไอ้หนูเขายังไม่แจกลูกเขาแจกตอนหกโมง
ว่า
กูก็เลยเดินกลับมาลงลิเกมาคุย
เออ
คุยเพลินนะดิมองนาฬิกาหกโมงสิบ
ใช่
รีบเดินไปเลย
พอเดินไปอีกทีแม่งหมดแล้ว
ชิบหายพอเขาบอกหกโมงมึงไปหกโมงสิบมันก็หมดแล้วอะสิ
ครับผมยังไงก็ อย่าลืมนะครับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วก็
ครับ
ต้องลาไกลไม่รักที่เคารพนะครับชาวสมุทรปราการอะไรที่ไหนวะ
ไอ้
เฮ้ยสมุทรสาคร
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามสาครห้าสงคราม
สาครถูกแล้ว
อะไรกันมึงเอาไหนกันแน่
สาคร
สมุทรสาคร
ใช่
ก่อนที่จะลาไปเราเล่นมาสิบคืนแล้วพี่นุ
สมุทรสาคร
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
ฝากอะไรกับแฟนๆไม่รักชาวสมุทรสาครไว้เจนุ่นด้วย
ฝาก ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับจากแฟนคลับ เอฟ ซี จากทุกสถานที่นะครับที่มาชมมาเชียร์พวกเรานะครับตลอดระยะเวลาสิบคืนที่ผ่านมาผมบอกเลยว่า คือที่นี่รู้สึกว่าอบอุ่นเป็นที่สุดนะครับเพราะว่าเราเหมือนว่ามาอยู่เป็นสิบวันเลยนะครับได้มาทำกับข้าวกินกันก็สนุกดีนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็โอกาสหน้าเรามาแสดงที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อคราใดก็อย่าลืมไปให้กำลังใจบ้านบารมีนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับชมลิเกอย่างมีความสุขครับขอบคุณครับ
ผม
ครับผม
อ่าแล้วก็ประกาศข่าวดีท่านรู้อีกอย่างหนึ่ง
ยังไงครับ
ปีหน้าครับรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีทำการแสดงที่นี่อีกเจ็ดคืนครับท่านผู้ชม
สุดยอดครับผมสุดยอด
เจ็ดคืนครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบห้า
อ่าฮะใช่
นะครับเดือนธันวาคมปีหน้านะครับเราพบกันนะครับเจ็ดคืนนะครับเพราะว่าพ่อผู้ใหญ่กุ้งก็บอกเอ้ยกับเป็นตอนนี้เป็นกำนันแล้วเล่น
ครับ
กำนันค่ะกำนัน
ตั้งแต่ยังเป็นผู้ใหญ่อยู่ตอนนี้พ่อกำนันกุ้งก็บอกว่าปีหน้าว่างกี่วันพ่อเอาหมดเลยนะครับก็พอดีว่าเราว่างกันเจ็ดวันนะครับ
ค่ะ ครับ
พ่อกำนันกุ้งก็ เหมามาเลยนะครับเจ็ดวันนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
พบกันอีกทีปีหน้านะจ๊ะ
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าปีหน้าท่านมาแล้วไม่เจอผม
ไปไหนคะ
แสดงว่าผมอยู่เวทีมวยแล้ว
ฮะ มวยคู่เอกวะเนี่ย
กูต่อยมวยแต่ว่ากูไม่ไม่นี่ไงไม่เจ็บคอ
ทำไมอ่ะ
เจ็บตัวเดียว ครับ ท่านกำนันกุ้งก็น่ารักแล้วก็
กำลังใจทุกกำลังใจ
พี่นุพี่นุฟังนู้นด้วยเก่งมากท่านก็มาให้เราแล้วก็ มาที่นี่มันมีความสุขนะ
ครับ
ท่านผู้ชมน่ารัก
น่ารัก
แฟนคลับ เอ็ม ซี บ้านบารมีน่ารัก
น่ารักทุกคน
มาทำกับข้าวกินกัน
ใช่
หลังโรงลิเก
ครับ
ขอบคุณมากครับพอเรากินกับข้าวหลังโรงลิเกเราก็เลยตรัสรู้อย่างหนึ่งว่า
ว่า
ทำไมครับ
จริงๆแล้วเราต้องไปลดห้องน้ำ
ทำไม
ทำแต่ส้มตำให้กูกินทุกวัน
จริงกูขี้เหลวเป๋วมาสามวันแล้ว
ว่ายังไงพระองค์ท่าน
อินทิรา
เพคะ
บัดนี้เราทั้งสองคนครองรักกันเป็นเวลานาน ไม่ว่าวันข้างหน้า จะพบเจออุปสรรคสิ่งใด ข้ามัสวินจะขออยู่เคียงข้างเจ้าไม่ยอมให้ใครมาทำลายเจ้าข้าสัญญานะ
หม่อมฉันอุ่นใจที่สุดที่มีเจ้าพี่อยู่ข้างๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหม่อมฉันอินทิราจะไม่มีวันปันใจให้ชายอื่นเป็นแน่เพคะ
แต่ว่าวันนี้ มันคงถึงเวลาที่เราทั้งสองคนต้องแยกจากกัน จากกันครั้งนี้ จากกันแค่กายหัวใจจะไม่จากกัน พี่จะมอบแหวนวงนี้ให้เป็นแหวนแทนใจให้กับอินทิรา ยามพี่เห็นหน้าอินทิราคาใดพี่ต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราคานั้นนะดูแลตัวเองด้วย
ท่านแน่ โอ้โหโอ้โหเปลี่ยนจากให้แหวนเขาไปเอาแหวนเขามาดีกว่า แหวนเขาแหวนแหวนพวก
อันนี้ขอนะ
คุณผู้ชมสังเกตแหวนตรงนี้ดีนะครับ
ร่วมกายด้วย แล้วเจอกันใหม่นะเพคะ
ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะสักวันหนึ่งเราจะได้พบกัน
โชคดีนะ
โชคดีนะ
มัสวินและอินทิราก็ต่างคนต่างลากลับสู่มาตุภูมิแผ่นดิน แหวนวงนี้จะเป็นที่มาในท้องเรื่อง อีกทางด้านหนึ่งขององค์พานุวัฒน์ ได้นำพยุหโยธา เข้า
แสงยานุภาพเป็นในคุกคานตะวัน มือนี้จะเหยียบคานตะเวท หาทุกคนจงกูก้ม ให้กำปนาต ว่าวันนี้ ให้พญามัจจุราช มารับชื่ออุเรนทรไปได้เลย เฮ้ย
โอ้ เฮ้
ไอ้อุเรนทรไอ้หน้าตัวเมีย
มึงกล้ามากนะไอเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมคิดมาท้าทายกูถึงที่ดีถ้าเช่นนั้นวันนี้กูจะส่งให้มึงเป็นวิญญาณตามพระมารดามึงไป
แน่จริงมึงเรียกมากเข้ามาเลย
ราชครูเอ้ย
ไม่มีใครสามารถสู้พานุ ได้
มึงเจอราชครูกูแน่ นี่นี่เป็นไง
ทหารไพร่หรือจะสู้ผู้นำทัพ
นี่ไง ไม่น่าคุยเลย
แม่ทัพนายกองก็สู้หาได้ไหม
สู้ไม่ได้อีกแล้ว
แต่นี่คือผู้นำทั้งคู่ครับด้วยความอ่อนล้า
มันตาย
ดูเสียหลักอินทิรามารับดาบ
ไม่ โอ๊ย
อินทิราน้องพี่
ไว้
โอ๊ย
อินทิรา
ตามไปเลย
อ๋อ
อินทิรา อย่าไปแล้วน้องทำใจดีเอาไว้
พานุวัฒน์ได้พาน้องสาวอินทิรา
อินทิรา น้องพี่
มาหลบในป่าใหญ่
อินทิราไหวไหม
ณถ้ำแห่งนี้
โอ๊ยช่วยผมฉันด้วย
อินทิราทำใจดีไว้อินทิราอินทิราเลือดเต็มเลย
โอ๊ย ช่วยด้วยโอ๊ย
อินทิรา
โอ๊ย
ทำใจดีเอาไว้ ถ้าพี่เสียจะไปพี่ไม่เหลือใครแล้วอินทิรา
ข้าขอน้ำหน่อย
น้ำน้ำ
ข้าต้องการน้ำ
น้ำน้ำ
น้ำขอน้ำหน่อย
อินทิราอินทิรา อินทิราอินทิราฟังพี่อินทิราอินทิราอินทิราฟังพี่
ข้าต้องการน้ำ โอ๊ย
ตั้งสติไว้ให้มั่น พี่จะไปหาน้ำและหาว่านยามารักษาตัวเจ้า จงรอพี่อยู่ที่ถ้ำนี้ถ้าพี่ไม่กลับมาอย่าไปไหนไปนะขาดรอพี่ที่นี่
สิ่งที่อินทิราต้องการที่สุดตอนนี้คือน้ำ ด้วยบุญญาธิการของเธอ
โอ๊ยช่วยด้วย
สายน้ำทิพย์ จึงไหลสู่สายตาเธอ ด้วยความหิวกระหาย เจ้าอินทิรา
น้ำ น้ำ
จึงวักน้ำ ขึ้นมาดื่ม และชำระร่างกาย และเสียงหนึ่งก็ดังเข้ามาในหูของเธอ
<laughs> อินทิรา เจ้าได้ยินเสียงข้า ใช่หรือไม่
นั่นเสียงใคร
<laughs>
ท่านเป็นใคร
ข้าคือ พ่อปู่สมิงพราย ที่ดูแลถ้ำอาถรรพ์แห่งคำสาปนี้ บัดนี้อินทิรา เจ้าตกต้องเข้ามาได้ถ้ำแห่งคำสาป เจ้าจงก้มหน้ารับกรรม
ท่านพูดอะไร
หลังจากที่ สายน้ำเนรมิตแห่งบุญญาธิการเจ้า ไหลผ่านให้เจ้าได้ดื่มและชำระบาดแผล บัดนี้ร่างกายเจ้า เป็นปกติเช่นเดิมแล้ว แต่กรรมที่เจ้าจะรับ มิอาจจะหลีกเลี่ยงได้ นับจากนี้เป็นต้นไป อินทิรา เจ้าจะกลายร่าง จากอินทิราเป็นหญิงสาวอัปลักษณ์ มีนามว่าดำดง
ท่านพูดอะไร
นี่คือคำสาป แต่ข้าจะให้เวลาเจ้า แก้อาถรรพ์คำสาปจากนี้ จนถึงวันจันทคา เจ้าต้องหาสองสิ่งนี้มา กุหลาบสีดำกำไว้ในมือ บุรุษที่รักเจ้าจริง จุมพิธีนาภา
ท่านพูดอะไร
คำสาปจะมาลายหายไป หากครบกำหนดเวลา เจ้าหามามิได้ อินทิรา เจ้าจะกลายเป็นหินเป็นหินเป็นศิลาอยู่กับข้า ชั่วกับ ชั่วกัน
ไม่ค่ะไม่ใช่ ออกไป ช่วยด้วย
เมื่อได้ฟังปู่เจ้าเขาพูดสาบมันมีบาปตามติดจิตพุง สาง หรือคำสาปอินพรหม ยมพบาล
ออกไป ออกไป
เป็นตำนานชีวิตสาว เจ้าดำ
ออกจากที่นี่
อินทิรา
ไม่ ไม่ ไม่
อินทิรา
ราชบุตรภานุวัฒน์
เสียงใคร
ข้าคือพ่อปู่สมิงพราย น้องเจ้าบัดนี้ ต้องอาถรรพ์คำสาปแห่งท่านนี้ แต่ข้ายังมีเวลาให้เจ้า ได้แก้คำสาปให้น้องเจ้า โดยเจ้าต้องหาสองสิ่งนี้มาให้ได้ กุหลาบสีดำ ให้น้องกำเอาไว้ในมือ บุรุษที่รักน้องเจ้าจริง จุมพิธีหน้าผาก ก่อนถึงวันจันทคา หากครบกำหนดแล้วเจ้าหามามิได้ อินทิราน้องเจ้าจะกลายเป็นหินศิลาอยู่กับข้า ชั่วกาลปาวสาน
ข้าจะทำเอง ข้าจะหามาให้ อย่าทำอะไรน้องข้า ข้าทำเองข้าทำเอง
และพระองค์ท่านจะทำอย่างไรนะพระเจ้าค่ะ
ข้าต้องลองสู้สักตั้งหนึ่ง
กุหลาบสีดำมันมีอยู่จริงหรือไม่เจ้าค่ะ
กุหลาบสีดำมีอยู่จริง พระบิดาข้าเคยบอกไว้ว่า เป็นดอกกุหลาบศักดิ์สิทธิ์แห่งแผ่นดินเกตโกมล เป็นดอกกุหลาบที่ผุดขึ้นกลางแท่นศิลา คนที่จะเด็ดได้ต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกถ้าฟ้ากำหนดให้ข้าทำภารกิจนี้ต้องกำหนดให้ข้าเป็นผู้เด็ดมันได้
พระเจ้าค่ะ
ขอฟังคำที่ตอกย้ำดวงใจ เมื่อท่านทรงชัยสั่งให้ไป นำมา ข้าจะพลาดไม่ได้ ข้าต้องช่วยน้องข้าให้ได้ เยี่ยมธรณีปัตตภีพระสุธากุหลาบดำจะนำมาที่พี่อยากจะช่วยเธอ เจ้าไปกับข้า
พระเจ้าค่ะ
เราไปแผ่นดินเกโกมลด้วยกัน
กระหม่อมฉันจะติดตามไปตลอดเลยนะพระเจ้าค่ะ